สองวิธีรายงานปัญหาใน Facebook ทำง่ายๆวิธีที่หนึ่งแตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอน แตะที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน ต่อไปแตะที่รายงานปัญหา เราสามารถเขย่ามือถือหน้าจุดที่มีปัญหาเพื่อรายงานได้เลยนะครับ หรือเราจะแตะที่รายงานปัญหาต่อ ต่อไป แตะที่แนบ เลือกหัวข้อที่มีปัญหาแล้วให้เราทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ต่อไปวิธีที่สองแตะที่แดชบอร์ดมืออาชีพ มาล่างสุดแตะที่เครื่องมืออื่นๆ ต่อไปแตะที่ยอดเงินที่ได้รับ ให้เราแตะที่ไอคอนตั้งค่าตรงนี้นะครับ แตะอัปเดตตรงที่หัวข้อข้อมูลบัญชีการรับชำระเงิน Facebook จะส่งรหัสหกหลักมาให้เรานะครับ ใส่รหัสหกหลักเสร็จ แตะดำเนินการต่อ แล้วให้เราแตะที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนด้านการรับชำระเงิน เพื่อรายงานปัญหาได้เลยนะครับ